น้องเลยเนาะสบายดีป้าคือมารอคักแถววัดนี่ เอาวันนี้พร้อมแล้วบ่ใส่เลี้ยงแถวแล้ว พร้อมแล้วบ่เอาเริ่มบัดนี้ อันอย่าชูนโต๊ะแล้วยังบ่ได้กิน <laughs> พี่น้องเอ้ย ป้ามาพี่น้อง เอา บัดนี้เย็นเด้อเบิ่งเด้อไผบ่ได้เอิ้นเอาเด้อ ได้ทุกคนได้ทุกคนอ้าว
จะทำการ หลังจากท่านครูบาอาจารย์เป็นไปได้ ท่านประธานพูดแล้ววันที่จะได้ติดต่อ
ไปอีนางเด้
ทางบรรดาองค์ญาติโยม
นาง
มาจากบ้านใกล้ชิดติดเทศ และก็บ้านพี่เมืองนอกมาจากน้ำครูบาอาจารย์เนาะ
อ้าว ใจเย็นเด้ อใจเย็นเย็น
เจ็ดที่ว่าเป็นฉันเป็นพูดแล้ว
เด้เจ้ามาตักน้ำน้ำก็ได้
เข้าการจะได้ติดต่อ
เจ้ามาตักน้ำใช่
แยกเสบียงอาหารจากญาติมิตรสหายเอาไอ้น้อง
ฮะ
มาจากทางใต้ทางใต้ เนาะเป็นจะได้มาร่วม
แม่ให้บังหำหน่อยทั้งหลังได้ไหม
ในงานบุญประเพณีพี่น้องชาวบ้านโคกของเฮาคนนึงก็อยากมาเบิ่ง
มาทางหน้าพี่แบม
บางบอนมันก็บ่มุ่งไปเจอเนาะ
เออตักใช้น้ำกัน
ว่าวันโคกงานเขาโคกกินว่าสั่นเนาะเขาเห็นประเพณีบ้านเฮาอยู่ตรงไหนตรงไหน
ได้ทุกคนเด้ อ
หลังจากนั้นแต่หลังจากครูบาอาจารย์เพิ่นทำประทานพูดแล้ว
ใส่พอดี
พระดาวท่านต่างๆเพิ่นก็จะได้เจอของท่าน
เอาพี่
โดย ตอนนี้เวลา12 โมง
ป้าคือขายดีแท้พี่น้องบ้านนี้
จะได้แจกในบรรดาทานบรรดาสหาย
หาประคำน้อยบ่ได้
ไอ้น้องว่ามีของกีบ่มีข้าวปุ้นบ่มีข้าวผัดบ่เป็นอย่างต่างๆแล้วพี่น้องเฮาเนาะ
ฮัลโหล ขาหนึ่งเด้อ
ต่อพวกสายบุญกันเนาะ
ใส่เฮ้ย
เป็นการมีแจกของทาน
นั่น
จังสันแล้วแต่เวลาเขาเป็น
บ่ได้บ่วงได้ฮะยังบ่ทันได้บ่วงได้ฮะ
อาจจะให้เป็นแล้วมันเรียกมาเรียกอะไรเด้อเขาอยากให้ว่า
ในกาดไว้นี่เลยก็ได้มี
ผู้ขันเข่าเนาะเวลาคนเจอให้กับผู้เฒ่าเจอผู้ขาดผู้ขาด ทางการการเพราะว่าอารมณ์
ไปเลยเฮ้ย
ญาติโยมบรรดาพี่น้องเฮา
จับใส่
ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล เข้ามาร่วมในงานบุญนี้แล้ว
พี่น้องมา
ก็อยากให้ ขบเข้าใจน้ำกันเนาะ
ใส่บ่จิตเจ้าได้แล้วบ่
หลังจากเจ็ดที่1 โมงแล้วการที่ได้เข้าสู่
อัน ธงไม่ทูนะเอาขึ้นมาอีกเนี่ย
ท่าน
ธงไม่ทูกระบวงนะครับ
เนาะที่ได้ไหว้พระรับจิตตั้งสักการะมงคลเสียก่อน เจ็ดที่ตอนนี้แล้วก็จะได้มีการเฮ
มาทางหน้าเด้อ
เรื่องครูบาอาจารย์เป็นที่จุดวัดสักหน่อยก็เนาะ หลังผู้ใด ลงมาคือ
บ่จิต
จาก
เอาเจ้าถ่าแจกใช้น้ำนะบ่จิต
ให้กวดกาเป็นทิศเข่าหรือว่ากองเข่าตัวเองประกันเด้อ หรือว่าตัว
มาทั่วเทิงทั่วเทิงพี่น้องเลย
ถ้าในของเจ้าของ
เอา
ก็บ่เห็นทิศเข่าก็คือการ
ฮะ
บัดบ่เห็นบัดเปลี่ยนกันเพราะว่าทิศขาดทิศเข่าขาด มาตัวว่าทิศเข่าคอยมวยมันดี เจ้าของทิศเข่าก็คือน้อยใจ จังสันละกาให้กวดกาเพื่อนเมืองพ่อตนเจ้าเขาเชิญพี่น้องเฮาเนาะ
เอาไว้
กินข้าวคนตั้งเฮา มาจากคนจำสถานด้วยแล้ว เฮาก็จะได้ย่อเป็นอาหารจากบรรดาพี่น้อง
นี่เด้อเด้อเบิ่งเด้อ ได้ทุกคนได้ทุกคน
ที่มาจากตั้งไก่ตั้งใจอะไรพี่น้องเนาะ แต่พอคนนุ่มบันไหลแล้วพี่น้องเนาะ
ได้ล่ะ เอาขอบปุ้นเด้อทางนี้เด้
จ้าจะย่างให้เขากินอิ่มผักก้อน
อ
กันเขาไปเอาเนาะขนาดเนาะ แล้วเจอที่เขาเยอะท่านอื่น มาเล่าทาจะได้สวยแล้วก็ที่เขา
อ้าวทางใดยังบ่ได้
น้ำสำราญเนี่ยก็มีหัวมีแห้ง
อ้าว
ก็จังเอาน้ำเพื่อนเนาะเดี๋ยวเขาจะไปให้
เอา
ล่อแต่ว่า
ว้าววันนี้
คนรับสภาพหาแล้ว เขาจะเอามาเพิ่มคือว่าถามคนจะก่อนแล้วมันก็
อ้าว นี่ล่ะ
ถามคนแล้วแล้ว
อ้าววันนี้
สบายก็เป็นเด้อ ไปเข้าไปเตาไปนั่งรถ
อวยน้อยๆอวยไปพูดอวยไปพี่นะ
ไปถ่ากินกับไปมันเจ้าของมาถ่ากับผ้าผ้าเนี่ยเนาะ อีเหลืออีกกับยาแล้วพี่น้องเอาเนาะเพราะว่าคนนั่งถ่านั่งเผาอยู่ ให้เขาไม่เข้าใจว่าเย็นๆก็พี่น้องเด้อ
เอาเวลา
ใจเย็นๆละพี่น้องเฮาเนาะ
เอาเวลาหน่อยนะ
อันนี้ก็ยังเขาเข้าใจน้ำกันเนาะ
ไม่ทู่แจกบ่ทันก็เอาแต่บ่วงนี่นะ
เอาคนถามมาเอาละข้าว มาเฮ็ดน้ำกันเนาะ เวลา ฮดสงพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้ว
ได้แล้วบ่ เอา
ทั้งครูบา ผู้เกิด เพิ่นก็จะได้มีผลงาม
ป้าพี่น้องเอ้ยเอา
คอยสอบแล้วก็จะดูต่อปัจจุปัจจัย
ม่วนเลยขายดีดิ
ให้ผมคนนั้นเนาะ
ฮัลโหล
เพราะว่ามีเท่าไรว่าบ่มีเงินดอก ที่จ้า 500ก็เพราะว่าที่บอกเอาเนาะติดตามใจใจศรัทธา
แล่นขายดีมา
ความสมความไปเพิ่นก็ที่นั่งเป็นระเบียบกับพี่น้องเนาะ
ฮะ เอาลูกหลานเอา
ให้เพิ่นหลังจากพบ พิธีแล้ว ก็ที่ได้
เอา
เป็นก็ที่ได้ย่าง
เอาเอา
วางมือออกนั่งอะไรพี่น้องเฮาเนาะเฮาก็จะได้ใส่บาตร
เอาลูกหลาน เออ
มีแต่ปัจจัยเนาะ ที่ซ่า500ก็บ่ว่าเด้อพี่น้องเนาะ
เอาลูกหลาน
ใจต้นหน่อยก็บ่ให้อายเด้อพี่น้องเด้อตอนไหลก็บ่ว่า
ข่อยย่านมันหวดอันนี้ข่อยดิ
แล้วแต่ใจ สงสัยข้าจากบริษัทอุปโมทนาพร
อัน จับไว้อย่าเต็งเด้อจับไว้หม่องมันแห้งไงเนี่ย
อาดูกา จะให้เข้าใจว่ากันนั่นแหละเนาะเพราะว่าบ้านเฮาก็บ่เคยมีปีนี้เป็นปีที่แรกเนาะที่เราเห็นในวัดเนาะ สำหรับ ดอกไม้เงินบางทีน้องบ้านโตบุญอยากจะเข้าใจเนาะ หลังจาก
เดี๋ยวไปจับเอาเองมันก็บ่มีบ่วงแล้วเนาะ
แล้วเฮาก็สิไปจัดต้นกล้วยเพื่อความสะดวก เนาะ ก็คือท่านศิลวัฒน์
ลูก เวลาถ่ายคลิปนะอ้วนไปขึ้นทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยลูก
อดีตกรรมการพุทธ ไปว่าถาบวนเนาะถ้าว่ามันเป็นต้นกล้วยเขาก็ต้องถอด
เอาลูกหล่ะให้คนน้อยก่อนผู้ใหญ่ทับแล้วเอาลูกหล่ะ
เป็นการที่เฮ็ดคักขนาดเนาะ มีต้นกล้วยตัดไว้มัดไว้ หลังจากที่ไปที่ประจำแห่แล้ว
เอาลูกอ่ะ
คนก็จะได้เข้าสู่วงเฮ็ดครูบาอาจารย์ผู้ดีเฮ็ดเนาะ
เอาล่ะให้คนน้อยก่อนให้เขาออกเอาลูกอ่ะ
เราคือเนาะหลังจากนั้นแล้ว น้องน้อยนักเรียนศิลปะก็จะได้พร แสดงให้เบิ่งเนาะปีนี้ก็ปีที่หนึ่งว่าซั่นเนาะ ถ้าว่าเป็น
เอาเก็บขึ้นมาพี่น้ำเก็บขึ้นมาพี่น้ำ
บุญประกาศปีให้เกิดก็เอาอีกพี่น้องเฮาเนาะ
เอาล่ะ
เอาไปอนุรักษ์บ่ ไปแก้หัวใจตาให้แก่มหาชนที่มาจากไกลจากไกล
พอ ขึ้นไปง่อยเทิงพอ
เพื่อ บ้านเฮาก็ย่อให้ได้นากันไปเนาะพี่น้องเนาะ เขาหาก็เป็นเราไม่เป็นพี่น้องเนาะ ผ่านมาก็ได้2-3 เดือนเท่านั้นมันก็
ระวังโต๊ะล่มเด้อ
เอาว่าพออยู่พอกินอยู่ดอกเนาะ
ไปนักเก็บกระปุ้นขึ้นมาพี่
พอกินมาอยากกินเฮาก็เขาเอาเขา
ได้กินแล้วบ่
ผู้ที่ว่าหน้าที่เขาเอาก่อน มันก็สิมีทุเรียนบ่ครับพี่น้องเนาะอันนี้ยังขนาดนี้มันบาท
เข้าให้
หมูบาท คนให้มากินก่อนเฮาอะไรบ่
เก็บขึ้นมาเทิงพี่
อะไรบ่ได้บ้าง เฮาเฮ็ดมาบ่ได้มากินบ่ซั่นเนาะ เป็นต้นตักหมูบ้านเนาะพี่น้องเฮาเนาะหมูบ้านมันก็ปลา
ได้ทุกคนได้ทุกคน
นกคิดนกปลาก็ละพี่น้องเฮาน้อยสักกระสอบเนาะคือจะได้เอาไปไว้ไปเมื่อเอาเป็นเงินเป็นสร้าง
เก็บขึ้นมาเทิงพี่ ฮะ
เอาไปเอามาเพิ่นก็
อามีมือบวงใส่เนี่ยให้พอดี
บาทแห้งแล้ว มันน่ะกินในกระสอบเขาเฮาเนี่ยมาเยี่ยมกันนะนี่พี่น้องเฮาเนาะนกคิดนกบาทหมูของบ้านหมูของท้ายหมูบ้าน
มาทางหน้าได้จังได้มาทางหลังมันบ่เห็น
ตามพี่น้องยักษ์ไปยังเป็นอีกจักหน่อย หลังจาก
ไม่ทางนั้น
เมื่อแต่วัดเว้นเพื่อนแล้ว
เพราะว่าแขนมันบ่ลบหลังเด้
น้ำหอม น้ำที่มีหัวมันละตามหิตของประเพณี
เอาไปละ
พี่น้องชาติของเฮา
พี่มาทางนี้บ่อยากไปตักทางหลังนะอยากมาทางหน้าพี่ บักล่าพากันมาทางหน้าเด้อ มาทางหลังแล้วมัน
ทั้งบ้านทางตำเนื้อ ที่ได้มีการไหว้พระเราเป็นการสักการะมงคล
เอา
หลังจาก
มาเอาทางหน้า
แล้ว
เอาตัวนี้ปิดก่อน
ที่ประกาศแห่
เอา
รถบริษัทเนาะ ยัง
พี่น้องเอ้ยบดไปทางนึงเบรกกัน
เอา
จับถ่า
บดาเอาดอก เราไปดูใส่ดูใส่ อันนี้มันคือแล้ว พี่น้องเนาะ
ขายดีคักแท้นี่
อันนี้ก็อยากให้เข้าใจน้ำกันเนาะเรื่องเขาเรื่องพี่น้องเด้อ
ก่อน ทางนี้เบิดแล้ว
เรื่องเขา อยากให้เอาลงมา
กำลังเฮ็ดน้ำอยู่
เอาลงมาที่มาแล้วมันคือว่าจะว่าได้เรื่องโม่กับวรินดา โม่มาแล้ว ก็
เออ
เรียกห้องไปนั่งเป็นจิตใจพี่น้องทางบ้านตรงไงของเฮาเด้อ
เออ
หลังจากตัดเป็นแม่เยี่ยมแม่ตาม
ไปใส่รถไว้ไว้ลูก
ก็เสียบญาติพี่น้องเฮาเนาะ ลงมาแห่ได้พี่น้องบาทนี่เนาะ
น้อยๆมาถ่ายใกล้ๆนี่
ท่านเป็นก็เลยถูกต้อง ในปัจเจก ของท่าน มีความขอบคุณ
บ่ใส่หลายเด้อคอย
มีขอบคุณเนาะ
เอา
เป็นแบบโลกเลย เนาะเวลาเขาเข้าไปเชิญ ห่านต้องเป็นระเบียบไปด้วยหน่อยเด้อ
อ้า
ให้เป็นระเบียบให้เป็นแบบสุภาพสุภาพนะพี่น้องเขาเนาะ ถ้าว่าเขา
โอ้ยเนาะข่อยย่านมันแขนมันมาทางหลังมันบ่ได้มาทางหน้าไปด่าไป ไปทางหน้าเด้อเบิ่งให้มันซะผู้น้อยอะ มาทางหลังพี่
กับว่าโจของอยู่ของกินมีน้ำหวานบ่มีข้าวปุ้นบ่มีข้าวจีบ่มีไข่นมมีนมบะขอซะ เอาละขอตั้งขอตั้ง
นะให้คนน้อยนี่ เอาล่ะ ให้เด็กน้อยก่อน
ขอตั้งเขาจะได้ไม่บอกว่าอะไรเอาเลย
เอาแม่ตัวนี่เอาแล้วออกไปในร่ม
ไปคือ ขอส่งงานโน้มมาประดานเด้อครูบาอาจารย์เป็นว่า ได้ทำเขาเรียบร้อยแล้ว เนาะ อาจารย์ไม่กลัวเด้อถ้าเขาเข้ามาเนาะ
พี่น้อง
บนขอส่งงานโน้มเนาะผู้ขายเครื่องขายของเนาะ
คันมาทางหน้าน่ะได้ทุกคนคันไปทางหลังน่ะบ่ได้
พี่มาเท ช่วยกันนับเงินน่ะขายดีแท้นี่
ขายดีเรื่องแหละ อัน บ่ให้จับเอาเองเด้อบ่ให้จับเอาเองให้มาอยู่ทางนี้
ขอเรียกร้อง
ถ้าจับเอาเองแล้วบ่ได้น้ำได
ที่มานำครูบาอาจารย์เนาะมาหับประทานอาหารเด้อเนาะ มาเอาโลดมาเขาเนาะบ่ให้อายเด้อ
โอ้มาพี่มาทางหน้าพี่
บ่ให้อายเนาะมาหับประทานอาหารเนาะอาหารตอนเที่ยงเนาะ ครูบาอาจารย์เป็นชั้นแล้ว
ให้ยับมาหมอพี่
เป็นผู้เฮ็ดเนาะแต่ละคนเนาะมาเป็นครูบาอาจารย์ต้องมี
ฮะ มันแขนมันลบหลังบ่ได้นี่แล้ว
สมณเณรเฮาก็
ข่อยจะให้มาทางหน้าเดี๋ยวนี้
เอาที่ข่าวพร้อมเด้อเนาะมิตรภาพเขาไปเป็นเลย
มาข้างหน้าพี่
ทางนี่มันเป็นทางหลังเด้ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยกระดักกระดอแท้อันนี้
คือเป็นอันนี้บาด
ตักไปนี่มันก็บ่ได้แล้วมันบ่เป็นระเบียบ หยุดกันในบาดนี้มันบ่เป็นระเบียบแท้นี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเบรกเบรกเบรก
เฮ็ดไหมเฮ็ดไหม มันจัด ไปไหนมันชนละวนมันบ่มันจัดระเบียบบ่ถืออายเพิ่นเด้
ใส่เด้อพวงนะ
เอาไหมเอาไหม
พวง
นี่ผม
ผม ใส่อีกคนน่ะมันนะ
ผม
มันบ่พอกัน น้ำมันหน่อยพอน้ำมันสิบ่พอกันนั่นน่ะตักเทื่อน้อยพอ
ได้แล้วบ่ มาเบิ่งให้ตักกระปุ้นก่อนมันเบิดกระปุ้นล่ะ เบรกก่อนข้าวนึง
มาหมุนซ้ายหมุนขวาบัตรไหมค่ะ
พอกันเด้ มาทางหน้าเมื่อยมาทางนี้ มาแต่ใช้ถ้วยนี่ตะกี้คือบ่มี
นั่นแหละ
ว่าอยากให้มันเป็นแถวแล้วมันบ่เห็นมันบ่งามลงคลิปนะอายคน
เอาทั้งหน้าคนเด้อ
ให้มาข้างหน้านี่อยู่จับแถว
ไปมาพี่มาพี่
แถวนี้เชิงนี้เชิงนี้
เขาอยู่แถวไหน
มานี่นะได้
มันบ่เป็นระเบียบเด้ เบรกก่อนเบรกก่อน
ยื่นให้ผู้นี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่น้อง อ้าววันนี้ เฮ็ดงามๆเฮ็ดงามๆคือคนขายให้นะกว่า ค่อยๆเอาใจเย็นๆได้ทุกคน ให้ลูกให้นะเอา แม่ลูกอ่อน
คอยกันนั่งขอบใจเด้อ
เอา ลูกให้แม่ลูกอ่อนกัน เอ้ยพี่น้องเอ้ย
แป๊บนึงเด้อ
อย่าเอาทั้งหลังแล้วล่ะมาเอาทั้งหน้าเด้อลูกเด้อ เอาทั้งหลังบ่มีน้ำได้มาทั้งหน้าเด้อ เอามาทั้งหลังมาทั้งหน้า
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอา
เอา
ได้ทุกคน แต่ละ เอา ผู้ขายเราไม่ได้เบิ่งหน้าได้เอา
มาอีกได้ยังได้กินไปก็นี่ลูกยากกินแล้ว เอาไม่นัก เอ็งญาติเอาก้อนไหน
บ่วงเด้อ
เอาตักน้ำมาให้กูทอดยา มายังเอามาเยอะเขา
แป๊บนึงได้แป๊บนึงได้อยู่คน
ให้คุณ
น้อยนี่ก่อน
ให้คุณน้อยก่อน
ให้อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
เอาล่ะ เอาบ่วงใส่แน่
คือเก่าเด้อไปตัก
ใส่บักซ่าเอาใส่บักซ่า